สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้านะคะ เพราะว่าการที่จะเป็นอรหันต์ได้นั้นเราก็ต้องรู้จักการดับระเบิดขันธ์ห้าออกจากจิตเจตสิก จิตเจตสิกก็คือจิตแท้ดั้งเดิมของเรา จิตที่มีหน้าที่รู้อย่างเดียว และต้องระเบิดออกจากจิตวิมุตติด้วย จิตวิมุตติก็คือจิตพระอรหันต์หรือจิตที่หลุดพ้นหรือจิตนิพพาน การหลุดพ้นจะหลุดพ้นได้จากศีลวิมุตติ สมาธิวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ ซึ่งศีลวิมุตติก็คือการมีศีล สมาธิก็คือการมีสมาธิ ปัญญาวิมุตติก็คือการบรรลุพระอรหันต์โดยใช้สติปัญญา โดยใช้ฌานขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือฌานหนึ่งถึงแปดก็ได้ค่ะ ขันธ์ห้าจะประกอบไปด้วยรูปคือสิ่งที่มองเห็นได้สัมผัสได้เช่นร่างกายภาพต่างๆ สอง เวทนาก็คือความรู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อรูปภาพ เช่นดีใจเสียใจเศร้าเฉยๆ เป็นความรู้สึกในอารมณ์ทุกข์ใจ ความสุขใจ การรู้สึกเฉยๆ และสัญญาคือความทรงจำ ความทรงจำได้ การเซฟข้อมูล สี่ สังขาร คือความรู้ ความคิดดี ความคิดชั่ว ความคิดเป็นกลาง ความคิดเฉยๆ การวิเคราะห์พิจารณา หรือกิเลส หรือคุณธรรมนั่นเอง และอุเบกขา หรือพฤติกรรมของจิต เช่นดีใจตื่นเต้นรำคาญ การนึกคิด การปรุงแต่งจิต การเอาความทรงจำทรงจำเก่าๆมาเทียบกับความทรงจำใหม่ๆ ซึ่งแปลว่าจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกัน ห้า คือวิญญาณ หรือจิตใหญ่ จิตเจตสิก ซึ่งมีมโนวิญญาณเป็น เป็นการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นของร่างกายว่าร่างกายตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น เช่นรับรู้ว่าตอนนี้หูกำลังได้ยินเสียง และเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงอะไร เสียงมาจากไหน อย่างนี้เป็นต้น หรือตาที่มองเห็นภาพ ภาพนั้นเป็นภาพอะไร เขาทำอะไรอยู่ เป็นของภาพของใคร เป็นต้น มโนวิญญาณช่วยให้รู้ว่าร่างกายเราขยับตรงไหน ลิ้นรู้สึกยังไง มีรสชาติหวานหรือขม มีรู้ความรู้สึกเจ็บปวดเมื่อยชา รู้สึกสบาย รู้สึกดี รู้สึกทุกข์ทรมาน คือมโนก็คือตัวช่วยขยายความรู้สึก ซึ่งจะละเอียดมากขึ้นนั่นเอง สิ่งที่ทั้งหมดที่พูดมานี้เรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งเพื่อนๆไปสามารถหาความรู้ได้ใน Google นะคะ